แล้วก็เสิร์ฟด้วยเหรอครับ
สวัสดีจ้า
เสิร์ฟด้วยน้ำส้มไว้กินกับเกี๊ยวครับผม
กินข้าวก่อนเด้อ
แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้ไว้น้ำราดหมูแดงเป็นน้ำที่แบบเราย่างหมูมาแล้วก็เอามาปรุงอีกที
ราดทับลงไปได้อีกเหรอครับ
คือคนไทยเขาติดแบบว่าหมูแดงแล้วขอแบบน้ำราดก็เลยทำให้เขาไว้เป็นทางเลือก แต่ว่าไม่ใช่น้ำราดแบบที่มีถั่วผสมอะไรอย่างนี้นะครับ
ความพิเศษของร้านนี้คือถ้าเป็นหมูแดงหลาย ๆ คนอาจจะใช้หมูสันนอกบ้างบางคนจะใช้สันคอบ้างสะโพกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ แต่ร้านนี้จะมีส่วนพิเศษคือเป็น pork belly เขาเรียกว่าเป็น
พื้นท้อง
ใช่ครับผม
เป็นเหมือนสามชั้น
ใช่ครับ แต่ว่าใกล้ราวนมตัวเนื้อกับตัวหนังตัวไขมันมันจะแบบว่าเสมอกัน
อืมน่ากินมากหอมมาก
มาอีกอย่างหนึ่งละไหนๆก็มาละ
อ๋อ อืมอันนี้เป็นเกี๊ยวหมูนะครับผมทานคู่กับพริกน้ำส้มก็ได้ครับ
หอมอะ
หรือว่าจะเป็นพริกอันนี้ก็ได้น้ำมันพริกก็ได้ครับ
เอาสูตรมาจากไหนครับ
ต้องเท้าความก่อนก็ผมก็ทำงานโรงแรม แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยครัวที่ผมทำอยู่เนี่ยผมอยู่ครัว Western อิตาเลียนแล้วกับครัวจีนใกล้กัน
อ่าฮะ
ก็แบบว่าเราผัดก็จดหมดทุกอย่าง
ซึ่งคนที่เราไปแอบจดของเขามาเนี่ยเป็นเอ่อเชฟของ
ตำถั่ว
ต้องเป็นเชฟ
ฝั่ง
เชฟฮ่องกงที่ทำอาหารจีน
โอ้
เขาให้เหรอ
ให้ให้เพราะว่าเราเป็นย่างหมูของคนฮ่องกงอ่ะคือเขาก็ย่างแบบว่าหมักให้หวานหวานเยอะมากเลยเอาไอ้ตัวนี้แหละน้ำย่างกับผักที่ผัดเนี่ยมาผสมรวมกันแล้วก็เราก็ปรับให้แบบว่าน้ำตาลน้อยลง แล้วก็เอาไอ้ตัว base เนี่ยเวลาระหว่างย่างก็มาชุบตัวนี้
อ๋อ เหมือนสไตล์ย่างปลาไหลเหรอ
ใช่สไตล์แบบปลาไหลใช่
เออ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 
คือคือครั้งหนึ่งแบบว่าไปกินข้าวหน้าปลาไหลแล้ว adapt แบบใน way แบบอาหารฝรั่ง
ของเราเพราะฉะนั้นที่นี่พอย่างไปอีกทีมันจะเหมือนกับว่ามีทั้งความนุ่มที่เคลือบเอาไว้ได้
ใช่
มีรสของ layer คาราเมล
หน้าตาหมูเหมือนจะหวานมาก แต่ไม่หวานอย่างที่คิด
บะหมี่ที่มี firm firm องค์รวมหลาย ๆ อย่างเนี่ยมีความเป็นฮ่องกงมาก ๆ เลย อันนี้อร่อย น้ำมันพริกที่มีหม่าล่าเล็ก
ความเจ๋งคือข้างในมันบางทีมีถั่วลิสงด้วยนะครับ ถ้ากี้คุณชอบถั่วลิสงคุณตัดมาแล้วคุณจะได้ถั่วลิสงเม็ดสองเม็ดอร่อยดี
พริกเผาของเขาดีนะ
อืม
แต่ผมว่ามีอีกอีกอันหนึ่งอร่อยกว่านี้
เป็นยังไงบ้าง
ขึ้นต้นด้วยชัวชัว
ผมว่าพวกคุณเนี่ยชอบกินหมูแดงกันมากเลย
ใช่
แต่ผมอะไม่มีโอกาสก็เลยลงในตารางงานเสือร้องไห้ เพื่อจะได้มากิน คือเป็นคนชอบลองของใหม่ๆ แต่ร้านที่ไม่ work ก็เยอะนะ ที่ผมไปลองมา
ใช่
คือผมคัดมาแล้วพอสมควรที่จะมาชวนเพื่อนๆว่าแบบเฮ้ยร้านเนี้ยดี
ใช่
คนเยอะต้องต่อคิว ราคาโอเค
ๆคุณพูดประเด็นนี้ดีมาก
ใช่ คือจะมีคนตายไม่มีคนตายไม่รู้รวมอยู่ในอากิยะหมด
ผมจำได้ว่าถ้าเป็นบ้านที่มีคนตายอ่ะจะเรียกอีกแบบหนึ่ง
เออว่ะ
ใช่ไหมมันจะมีคำหนึ่ง
เอออ่ะแต่เอาว่าอากิยะ ความเจ๋งก็คือหลาย ๆ คนน่าจะรู้แล้วมั้งว่าว่ามันมีบ้านแบบเนี้ยอยู่ในญี่ปุ่นแล้วเขาจะขายกันในราคาที่ถูกมาก แต่ว่าคุณอาจจะต้องใช้เงินอีก
ที่ที่เขาชอบนิยมใส่กุ้งแห้ง